สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ MOV Present เจ็ด นาทีมีสาระวันนี้ฮะ เราจะมาพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง The Matrix โดยรวมแล้วนะครับ The Matrix เนี่ยมีอยู่ สาม ภาคนะฮะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาของภาคที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมต้องขอเท้าความถึงเหตุการณ์สำคัญในหนังก่อนนะฮะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆ ในไทม์ไลน์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในโลกอนาคตในปี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มนุษย์ได้สร้างเครื่องจักรกลที่ชาญฉลาด สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีสติปัญญาและสร้างเครื่องจักรกลเพิ่มขึ้นได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ เครื่องจักรกลนี้อาศัยอย่างเดียวก็คือพลังงาน มันควบคุมทุกอย่างบนโลก มนุษย์เชื่อว่าเครื่องจักรกลนี้ไม่มีวันอยู่ได้ตลอดไป เพราะพลังงานแหล่งสุดท้ายของโลกอนาคต ซึ่งก็คือดวงอาทิตย์กำลังถูกควันและเมฆหมอกมลพิษจากเนื้อมือมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์คิดผิดครับ เพราะว่าเครื่องจักรกลที่ว่าเนี่ยสามารถหาแหล่งพลังงานแหล่งใหม่ได้แล้ว ซึ่งก็คือมนุษย์นั่นเองฮะ พวกมันจึงเริ่มสร้างฟาร์มมนุษย์ฮะเพื่อดึงพลังงานมาใช้ โดยส่งสัญญาณไปกระตุ้นสมองให้มนุษย์เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในโลกของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฮะ นั่นก็คือโลกของ Matrix นั่นเอง เพื่อกระตุ้นให้มนุษย์สร้างพลังงานออกมา จักรกลได้สร้างโลกของ Matrix ขึ้นนะฮะเพื่อให้มนุษย์คิดว่าโลกของเราฮะยังมีอยู่จริงนะครับแต่ยังมีกลุ่มมนุษย์กลุ่มเล็กๆที่รอดพ้นเนื้อมือจากเครื่องจักรนี้ นั่นคือไซออนอาณาจักรสุดท้ายของมนุษย์ได้พยายามหาผู้นำของตนตามคำทำนายของเทพยากร เพื่อต่อต้านและทำลายเครื่องจักรพวกนั้น มนุษย์จะได้อยู่และเห็นโลกที่แท้จริงที่ไม่ใช่อยู่ใน Matrix เรื่องราวทั้งหมดในหนังฮะจึงเป็นเรื่องของการตามหาผู้นำตามคำทำนายฮะนั่นก็คือผู้ปลดปล่อยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะกับเรื่องราวของ The Matrix ภาคแรกนะครับเริ่มด้วย Trinity นางเอกของเราในเรื่องฮะได้เข้าไปในโลกของ Matrix เพื่อหาข้อมูลของผู้ปลดปล่อยในคำทำนายของเทพยากร เทพยากรเนี่ยฮะเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่อยู่ข้างมนุษย์ จากนั้นนะสายลับที่คอยดักจับและเก็บกวาดผู้ที่เข้าสู่ระบบโดยผิดกฎหมายของ Matrix Trinity ถูกสายลับไล่ล่าแต่ก็หนีรอดออกมาได้นีโอนักแฮกเกอร์หนุ่มพระเอกสุดหล่อของเรื่องกำลังหลับๆอยู่ดีๆฮะก็มีข้อความมาถึงคอมของเขาว่านีโอตื่นได้แล้ว และบอกให้เขาไปพบกับ Trinity ที่รออยู่ในผับ Trinity บอกกับนีโอว่าเขาตกอยู่ในอันตรายจากบางสิ่ง และบอกถึงปริศนาที่นีโอค้นหาคำตอบอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเขาไปทำงานก็ได้รับซองปริศนาจากมอร์เฟียส มอร์เฟียสเนี่ยฮะเป็นผู้ที่ติดตามดูนีโอมานานแล้วนะฮะเพราะเชื่อว่านีโอเนี่ยคือผู้ปลดปล่อย มอร์เฟียสได้ช่วยเหลือนีโอให้หนีรอดจากเงื้อมือสายลับฮะแต่ก็ไม่สำเร็จนีโอถูกสายลับจับตัวไปได้นีโอได้ถูกสายลับสอบสวนเพื่อเค้นหาความจริงเรื่องมอร์เฟียสแต่ว่านีโอฮะไม่ยอมให้ความร่วมมือครับสายลับจึงใส่เครื่องติดตามเข้าไปในตัวของนีโอเขาได้สติอีกครั้งฮะและก็ได้รับสายโทรศัพท์ว่าเขาคือผู้ปลดปล่อยที่มอร์เฟียสตามหาอยู่ เมื่อนีโอตัดสินใจตามหามอร์เฟียสเขาจึงถูกช่วยไว้จากทรินิตี้เมื่อนีโอได้พบกับมอร์เฟียสมอร์เฟียสก็ได้อธิบายทุกอย่างที่เป็นคำตอบของนีโอ และอธิบายว่า Matrix คืออะไร หลังจากนั้นมอร์เฟียสก็ให้นีโอเลือกกินยาหนึ่งเม็ดระหว่างเม็ดสีฟ้ากับสีแดง ยาสีฟ้าจะทำให้นีโอกลับไปสู่โลกของ Matrix เหมือนเดิม ส่วนสีแดงจะทำให้นีโอไปพบกับโลกแห่งความจริง นีโอได้เลือกกินเม็ดสีแดง และตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความจริง เขาพักฟื้นร่างกายและหลับไปนานพอสมควร เมื่อตื่นขึ้นมานีโอก็พบว่าตนเองนั้นอยู่ในปี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มอร์เฟียสได้อธิบายถึงการล่มสลายของมนุษย์และระบบจักรกลที่ทำให้เกิดโลกเมทริกซ์ขึ้น และเมื่อนีโอเริ่มเชื่อในความจริง เขาก็เริ่มฝึกตนเองผ่านโปรแกรมฝึกปฏิบัติการ นีโอได้เรียนรู้เร็วมาก มอร์เฟียสได้นำนีโอไปพบกับเทพยากร เทพยากรได้บอกถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับนีโอและมอร์เฟียสว่าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องตาย และนีโอจะต้องเป็นคนเลือก เมื่อภารกิจกำลังจะสิ้นสุดลง สายลับได้รู้ถึงการมาของนีโอ มอร์เฟียสได้สละตนเองเพื่อเข้าช่วยนีโอเอาไว้ ทำให้มอร์เฟียสถูกสายลับจับตัวไปได้ และเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นตามคำทำนายของเทพยากร ทุกคนจึงลงมติให้ถอดปลั๊กของมอร์เฟียสออก เพื่อไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล นีโอเลือกที่จะเข้าไปช่วยมอร์เฟียส เพราะเขาเชื่อในศรัทธาของตัวเอง เขาและทรินิตี้บุกเข้าไปช่วยมอร์เฟียสสำหรับฉากนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ดึง slow ต้นแบบของหนังหลายๆเรื่องก็ว่าได้นะฮะ
ทรินิตี้ ช่วยด้วย
สมิธนะหนึ่งในสายลับของเมทริกฮะวางแผนกบฏครับเพื่อเขาอยากจะเป็นอิสรภาพจากโลกของเมทริกสมิธเค้นความลับและรหัสไซออนกับมอร์เฟียสแต่ก็ไม่สำเร็จฮะนีโอได้เข้าไปช่วยมอร์เฟียสและพากันหนีรอดออกไปได้ทั้งสามคน พวกเขาได้พากันไปที่ประตูทางออก แต่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดฮะสมิธได้ตามมาทัน และทำให้นีโอไม่สามารถกลับออกไปได้ และเมื่อนีโอเริ่มเชื่อในศรัทธาของมอร์เฟียสเขาจึงตัดสินใจสู้กับสมิธตัวต่อตัว ทั้งๆที่ตัวเขาเองนะฮะมีทางหนี ซึ่งไม่เคยมีใครได้ทำมาก่อน แต่มันก็ยังเร็วเกินไปสำหรับนีโอเขาได้พ่ายแพ้ต่อสมิธและถูกสมิธยิงตาย ก่อนที่จะสิ้นหวังนะฮะทรินิตี้ได้สารภาพรักกับนีโอฮะทำให้นีโอได้เกิดใหม่อีกครั้ง เมื่อสายลับเห็นนีโอฟื้นขึ้นมาก็กระหน่ำยิงนีโอไม่ยั้ง แต่สายลับทั้งหมดกลับต้องอึ้งเพราะเห็นในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนีโอกลายเป็นผู้ปลดปล่อยอย่างเต็มตัวนีโอได้ทำการปลดปล่อยสมิธออกจากระบบจึงทำให้สายลับคนอื่นๆเนี่ยหวาดกลัวนีโอมากฮะและนีโอก็ได้ประกาศตัวเป็นผู้ปลดปล่อยอย่างเป็นทางการให้เครื่องจักรได้รับรู้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของ The Matrix ภาคแรกครับ ถ้าถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับเนื้อหาภาคสองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ MOV Present เจ็ด นาทีมีสาระนะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ